ไหนใครที่กำลังจะฝึกงานกันบ้างคะ ยกมือขึ้นหน่อยหรือคอมเมนต์กันมาได้นะ คุณเคยรู้สึกไหมคะว่าการฝึกงานครั้งแรกของเราอ่ะ มันรู้สึกยากแล้วก็รู้สึก แบบว่าฉันจะเจอกับอะไรบ้าง ฉันจะทำยังไงดี ฉันต้องทำตัวยังไงนู่นนี่นั่นสารพัดไปหมด หลายคนนะคะอาจจะคิดว่า แค่ไปทำงานตามคำสั่งก็พอแล้ว แต่รู้ไหมคะว่าถ้าเราเตรียมตัวให้ดีอ่ะ การฝึกงานอ่ะจะไม่ใช่แค่ช่วงเวลาที่มันต้องผ่านไปนะคะ แต่มันจะเป็นโอกาสทองในการสร้างอนาคตของคุณค่ะ และวันนี้นะคะวิวจะมาพูดถึงการเตรียมตัวก่อนฝึกงาน ซึ่งไม่ใช่แค่การไปทำงานวันๆนะคะ แต่เป็นการเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อเรียนรู้ สร้างความสัมพันธ์ และทำให้การฝึกงานเป็นก้าวแรกสู่ความสำเร็จในอาชีพการงานของคุณค่ะ เพียงแค่น้องๆฟังคลิปนี้ไม่กี่นาที เพื่อให้น้องๆพร้อม และมั่นใจในการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ การสร้างความสัมพันธ์ และทำให้ฝึกงานครั้งนี้คุ้มค่ามากที่สุดค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิวรดานะคะ วันนี้นะคะวิวจะมาแชร์เรื่องการเตรียมตัวก่อนฝึกงานค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับน้องๆ นักศึกษา หรือใครก็ตามที่กำลังจะเข้าสู่โลกการทำงานจริงเป็นครั้งแรกค่ะ ไม่รอช้านะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ ในช่วงที่1นะคะ ทำไมต้องเตรียมตัวก่อนฝึกงาน หลายคนนะคะอาจจะคิดว่า ฝึกงานก็แค่ไปเรียนรู้จากที่ทำงานจริง แต่ความจริงแล้วอะค่ะ ถ้าเราเตรียมตัวดี เราจะได้ประโยชน์จากการฝึกงานมากขึ้นค่ะ ไม่ใช่แค่การทำงานไปวันๆนะคะ แต่เป็นโอกาสให้เราเนี่ยได้เรียนรู้ สร้าง connection และอาจจะนำไปสู่ในโอกาสงานในอนาคตด้วยนะคะ ช่วงที่2 สิ่งที่ต้องเตรียมตัวก่อนฝึกงาน อย่างแรกเลยนะคะ ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทค่ะ น้องๆลองหาข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทที่จะไปฝึกงานนะคะ ดูวัฒนธรรมองค์กร วิสัยทัศน์ และแนวทางในการทำงานของเขาค่ะ รู้ว่าเขาทำธุรกิจอะไร ใครคือคู่แข่ง และอะไรคือจุดแข็งของบริษัท ถ้ามีข้อมูลเกี่ยวกับพนักงานหรือว่าหัวหน้าที่ดูแลฝึกงานนะคะ ก็ควรที่จะศึกษาด้วยนะคะ 2. ทบทวนทักษะที่จำเป็นค่ะ ถ้าฝึกงานในสายที่ต้องใช้ทักษะเฉพาะเช่น การตลาด กราฟิก หรือ programming ลองทบทวนพื้นฐานของตัวเองให้ดีก่อนนะคะ แล้วก็ฝึกการใช้โปรแกรมหรือเครื่องมือที่เกี่ยวข้องค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ อย่าลืมทักษะการสื่อสารและการทำงานเป็นทีมนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะจำเป็นในทุกสายงานเลยค่ะ หัวข้อที่3นะคะ เตรียมเอกสารและอุปกรณ์ให้พร้อม อย่างเช่น สำเนาบัตรประชาชน บัตรนักศึกษา หรือเอกสารที่บริษัทต้องการค่ะ 4. ฝึกการบริหารเวลา น้องๆลองตื่นเช้าและซ้อมเดินทางไปบริษัทล่วงหน้าดูนะคะ จะได้เช็คเส้นทาง ดูว่าควรออกจากบ้านกี่โมง จะได้ไม่ไปสายนะคะ และอีกอย่างนะคะ จัดตารางชีวิตให้เหมาะสมกับการฝึกงานจะดีมากๆเลยนะคะ 5. เตรียมทัศนคติและจิตใจให้พร้อมค่ะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เมื่อเราฝึกงานเราก็ควรที่จะเปิดใจเรียนรู้และกล้าถามเมื่อไม่เข้าใจค่ะ อย่ากลัวที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆ แล้วก็แสดงความกระตือรือร้นนะคะ ที่สำคัญเลยก็คือ เราควรมีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 6 สร้างเป้าหมายในการฝึกงานค่ะ ลองตั้งคำถามกับตัวเองนะคะว่า อยากเรียนรู้อะไรจากที่ฝึกงาน อยากพัฒนาทักษะด้านไหน ซึ่งการตั้งเป้าหมายนะคะ จะทำให้เรามีแรงจูงใจและวัดผลได้เมื่อฝึกงานจบค่ะ ต่อมานะคะ มาในช่วงสุดท้ายนะคะ ข้อผิดพลาดที่ควรหลีกเลี่ยง แน่นอนเลยนะคะว่าการเตรียมตัวดีเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ แต่ก็มีข้อผิดพลาดที่หลายคนทำโดยไม่รู้ตัวค่ะ เช่น ไปสายหรือขาดงานโดยไม่แจ้งล่วงหน้า 2 เลยก็คือไม่กล้าถาม หรือคิดว่าเป็นแค่เด็กฝึกงานเลยไม่พยายามที่จะแสดงศักยภาพ 3 นะคะ การใช้มือถือหรือเล่นโซเชียลมากเกินไประหว่างทำงานค่ะ และสุดท้ายนะคะ 4 ไม่ให้ความสำคัญกับเครือข่าย และความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานค่ะ สรุปแล้วนะคะ การฝึกงานเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยค่ะ ในการที่เราจะเรียนรู้ ถ้าเราเตรียมตัวให้ดี เราก็จะได้ประสบการณ์ที่คุ้มค่า และอาจจะมีโอกาสได้งานในอนาคตด้วยนะคะ ยังไงวิวก็ขอให้น้องๆทุกคนที่กำลังจะฝึกงานเนี่ยโชคดี แล้วก็อย่าลืมคำแนะนำวันนี้ไปปรับใช้กันนะคะ ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันด้วยนะ เจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ บ๊ายบาย